ถ้าทายไม่ถูกก็จะได้แค่พวงกุญแจไปนะครับ
โอ้โห
คิกซิกถูก
포지션 서포 서포 서포터 카사 카사.
ไม่ได้ยินอย่าพูดไอ้
สวัสดีครับ
ปองนะครับ หรือชื่อในเกมอิสรินดิวผู้เล่นตำแหน่ง support จากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
โอมครับตำแหน่ง jungle หรือว่ามังกรใหญ่สักอย่างนี่แหละ <laughs> จากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผม
สวัสดีครับผมชื่อโรชิครับเอโบสอีสปอร์ตเลนบาครับ
สวัสดีครับผมชื่อฮักครับผมชื่อเอโบสกังครับโค้ชครับ
วันนี้เราพาทั้งสองคนมาเล่นเกมนะครับ เกมใบ้คำเนาะ
ให้คนหนึงเลือกเป็นคนใบ้คนหนึงเป็นคนทาย
คนที่ทายนะครับจะได้ผงหูฟัง
ให้ยกการ์ดขึ้นมา คนที่ใบ้จะทำอะไรก็ได้ ยกเว้นพูดชื่อฮีโร่
ถ้าทายถูกครบ 10 การ์ดภายใน 3 นาที
ได้รับผ้าคลุม Dark Slayer
ถ้าทายไม่ถูกก็จะได้แค่พวงกุญแจไปนะครับ
โอ้โห
อันนี้กาก
โอเค ใครเป็นคนใบ้คนทายจ๊ะ
ผมเป็นคน
บาย
ใบ้
อ่า
ขอบคุณครับ 일어나 일어나. 앉아있을게.
ไม่ได้ยินแล้วตอนเนี้ย
โอเค ready
ครับ
one two three go
타라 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 อะไร
뭐? 포지션 서포 서포 서포터 카사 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 패스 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 패스.
우커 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 우커.
이파
디렉 디렉.
뭉뭉이 뭉뭉이 뭉뭉이.
아 이샤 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 오. 아스리르 키리토 อะไร
패스 패스 패스.
꼽 꼽 꼽 꼽.
Go go go.
크레이지 크레이지.
오메네.
아 칼리 칼리 칼리. 하야테 하야테 하야테.
เดินและเดินและ
루미야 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 루미야. 타라.
패스 패스 패스.
마이미. 찌나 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 찌나. 엔조. 그래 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 그래.
เริ่มยังวะ
3 2 1 ไป
เยน่า ลิกเตอร์ ถูก ดีแลกแอเซนกาถูก คิกซิกถูก ตัว อาต้า ฮัลโหล มีน่า
ถูก
ตัวอ๋อกาลี
ถูก
ตัวเหี้ยเหรอ
บินทบาท
จินน่าเหรอ
ถูกถูก
จินน่าถูกแล้วเหรอ
เออ
ไฮยาเตะ
ถูก
บูคอง
เออถูก
อิลูเวีย
ถูก
ไวโอเหรอสลิม อะไรวะ ล็อกซี่
มีหมีอ่ะ
ไม่ได้ยินอย่าพูดไอ้
ผ่าน
ดีแลก
ถูก
อลิส
3 2
ลิเลีย มีขวดด้วย
มันข่วนจริง
โอ้โห
มันยากเว้ย
เนี่ยเหรอ
อันนี้ก็ยาก
มันก็ทำท่าที่ปึ้งแบบชนเนี่ยชนเนี่ยแล้วก็หมุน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 
ยากว่ะ
ตัวเหี้ยยากไอ้
นี่ก็ยาก
เอาไปเลยเลือกเอาเลย
อ๋อ
ถ้าคุณได้เยอะหนึ่งชิ้น
หาเกิน
ดีนะเยน่าผมยังลำแบบ
เรากูเราเหี้ยเหรอ
ฝากเชียร์ทีมพวกผมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาดูทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ Garena RoV Thailand ด้วยนะครับ
Cheer my
ไปเชียงใหม่ได้ไงเนี่ย
Cheer my team Cheer my team
Cheer my team ปักเชียร์อีโบสเวนาคาวา Every Friday, Saturday, Sunday at Garena RoV Thailand. ว้าว ว้าว